ขอถามหน่อยครับ ถ้าสเต็ปอัพตัวเดียวไฟ 48 โวลต์ เราสามารถเอามาเลี้ยงแอมป์หลักและแอมป์ขับซับได้ไหมครับคำตอบคือได้ครับผมนะใช้งานได้เลยไม่มีปัญหา แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับพี่ผมไม่แนะนำเลย ผมแนะนำให้ใช้ 2 ตัวแอมป์หลัก 1 ตัว แล้วก็แอมป์ขับซับ 1 ตัว เอาอย่างนี้พี่ลองนึกภาพตามผมนะไอแอมป์ขับซับเนี่ยเป็นตัว 302 เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับพี่เขากินอยู่ที่ 12 แอมป์ นะ peak ก็ 15 แอมป์บวกเลยนะแล้วก็แอมป์หลักอีกล่ะแอมป์หลักเนี่ยบางตัวอาจจะกินเยอะบางตัวอาจจะกินน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่หน้างานที่เราเลือกใช้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบวกกันทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันเกิน 20 แอมป์แน่ๆนะครับสเต็ปอัพเนี่ยมันปล่อยออกมาได้ไม่เพียงพอ พอมันปล่อยออกมาได้ไม่เพียงพอ มันจะทำให้แอมป์ตัดการทำงานนะครับ ทีนี้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นมาจุกจิกทำให้เราแบบรำคาญนะ เอาอย่างนี้ผมแนะนำอย่างนี้ก็คือให้ใช้ 2 ตัวนะครับแอมป์หลักแยกไปเลย 1 ตัวนะครับแล้วก็แอมป์ขับซับก็แยกไปเลย 1 ตัวนะส่วนสเต็ปอัพเนี่ยก็ลองไปเลือกปรับใช้ตามหน้างานดูนะครับอย่างเช่นแอมป์หลักเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวที่กินกระแสไม่เยอะกินโวลต์ไม่สูง ก็ใช้เป็นตัวสเต็ปอัพเล็กๆก็ได้นะแล้วก็ แอมป์ขับซับก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวที่มันกินกระแสไม่เยอะกินโวลต์ไม่สูงก็เลือกใช้ตามนั้นนะครับอย่างเช่นตัว 302 เนี่ยก็ใช้เป็นตัว 1,200 วัตต์ตัวนู้นก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 602 ก็ใช้เป็นตัว 1,800 วัตต์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเลือกใช้ให้มันเหมาะสม เลือกใช้ตามหน้างานที่เราใช้มันจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับเข้าใจนะใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับแอมป์จิ๋วและดอกลำโพงก็พิมพ์พูดคุยในคอมเมนต์ได้เลยครับ